เขาก็จะรู้สึกดีด้วยมันมีแบบคนที่แบบเข้ามาช่วยเหลือเขา
อ่า สวัสดีครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับน้องธิดา
สวัสดีค่ะ
ครับ โอเค ก็เอ่อสืบเนื่องมาจากครั้งที่แล้วที่เรามานะจำได้ใช่ไหมฮะ
ค่ะ
ครั้งที่แล้วเรามาเราเอาเอ่อทำไอ้ผ้าอ้อมเนี่ยมาให้แพ็คหนึ่ง
ค่ะ ค่ะ
แล้วเราก็เอาเรื่องเรื่องราวของน้องธิดาเนี่ยเอ่อเราก็กลับไปเล่าต่อให้คนอื่นฟัง แล้วก็เอ่อประสานงานกับต้องขอบคุณเลยเนี่ยขอบคุณสองคนนี้เลยเป็นหัวเรี่ยวหัวแรงเลยก็คือพี่ดำพี่แต้ม
ค่ะขอบคุณมากๆเลยค่ะสองคน เขามาประจำเลยเนี่ย
ใช่ใช่คือถ้าไม่มีสองคนนี้เราก็เราก็ไม่มีเราก็ไม่รู้หรอกว่ามันเกิดอะไรขึ้นในนี้เนาะเออครับ
ใช่ค่ะ ค่ะ
น้องธิดาต้องไปทำกายภาพใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ทำทำที่ไหนนะ
วันจุฬาค่ะ
โรงพยาบาลจุฬาทำอาทิตย์หนึ่งกี่ครั้งเอ่ย
สามสามวัน
สามครั้งค่ะ
สามวันเออเป็น
ค่ะเป็นวันจันทร์อังคารแล้วก็ศุกร์
จันทร์อังคารศุกร์ค่ะ
จันทร์อังคารศุกร์แล้วทำครั้งละกี่ชั่วโมงครับ
ค่ะ สองชั่วโมงค่ะ
ทำครั้งน้องธิดาเคยเรียนภาษาจีนใช่ไหม
ใช่ค่ะ
เออแล้วตอนตอนอยู่ที่โรงเรียนใช่ไหมครับ แล้วก็ตอนนี้เออก็ยังอยากจะเรียนต่อเหมือนว่าเรียนภาษาจีนต่อนะฮะก็เรากำลังรวบรวมอยู่นะหนังสือเรียนภาษาจีน แต่ก็ได้ได้มาบ้างแล้ว
อืม
แต่ว่าก็พยายามจะรวบให้ได้รวบรวมให้ได้มากกว่านี้ ก็เดี๋ยวคงจะเอามาให้อีกรอบหนึ่งนะครับ ก็วันนี้เดี๋ยวขออนุญาตขอบคุณผู้ใจบุญก่อน
ได้ค่ะ
นะครับ ก็มีกลุ่มเนี้ยเขารวบรวมกันหลายคนเลยนะเยอะแยะไปหมดเลยเนี่ยฮะตามรายชื่อเนี่ยนะครับก็
ค่ะ อืม
มีคุณมิมี่ที่เป็นแกนหลักแล้วก็ประสานรวบรวมมา ก็วันนี้ได้มาทั้งหมดสามลังมันก็คือสิบสองแพ็คก็น่าจะอยู่ได้หลายเดือนเหมือนกันเนาะ
หลายเดือนค่ะ
หลายเดือนนะวันหนึ่งวันหนึ่งใช้เท่าไหร่นะ
อืมเนี่ย วันหนึ่งก็ประมาณสี่แผ่น
วันหนึ่งสี่แผ่น
ค่ะ
นะโอเคแพ็คหนึ่งเนี่ยมันมีเท่าไหร่ยี่สิบสี่
ยี่สิบสี่แผ่น
แพ็คหนึ่งก็หกวันแล้ว
ค่ะ
นะเรามีสิบสองแพ็คก็เป็นเดือนอ่ะอืมครับ
ได้เป็นเดือนเลย
ให้เป็นเดือนนะครับผมแล้วก็มีเนี่ยเนี่ยที่ที่บอกหนังสือภาษาจีนนะพี่เบลมีรวบรวมหนังสือภาษาจีนมาให้ส่วนหนึ่งแล้วแต่เดี๋ยวเรากำลังรวบรวมเพิ่มเลยเดี๋ยวมาให้นะครับ คุณแอนนะครับคุณแอนอนาดานะครับอันนี้ก็มอบเงิน
อืมค่ะ
สองพัน บาทให้เป็นค่ารถสำหรับให้น้องธิดาไปทำกายภาพนะครับผมแล้วก็มีคุณกสิทธิธรนะครับภูพลาไดนะครับก็มอบอีก สองพัน บาทเป็นค่ารถทำกายภาพเหมือนกันนะครับ
อ่า
มีคุณเจตสุภาเที่ยงธรรมก็มอบ สองพันเก้าร้อย บาทนะครับเป็นค่ารถทำกายภาพเหมือนกันนะครับมีคุณแก้วคุณแก้วก็มอบผ้าอ้อมตัวนี้เลยที่สีไม่เหมือนใครนะหนึ่งแพ็คนี้อ่าโอเคนะครับผมอ่าก็เดี๋ยวขออนุญาตเป็นตัวแทนผู้ใจบุญเหล่านี้นะครับมอบเลยนะครับก็มีทั้งของแล้วก็ตัวเงินด้วยนะครับอันนี้ก็มีทั้งหมด
ค่ะ ตัวนี้ค่ะ ค่ะไลนี่ ค่ะได้ค่ะ
หกพันเก้าร้อย บาทนะครับผมก็ขอมอบให้เลยนะครับผมนะอ่า
ขอบคุณค่ะ เนี่ยน้องธิดาถ่ายด้วยนี่ขอบคุณค่ะ
อ่าถ่ายอ่ะเดี๋ยวภาพนิ่งหน่อยภาพนิ่งหน่อยนะเป็นไงบ้างตอนนี้อาการหมายถึงว่าน้องธิดาตอนนี้เป็นไงบ้างครับ
ก็ดีขึ้นแล้วค่ะ
ดีขึ้นแล้วเนาะตอนนี้เดินเดินได้คล่องขึ้นเยอะไหม
เดิน
ก็
นิดนึงอืม
เยอะอยู่
เยอะแล้วนะ
นิ้วก็เริ่มกระดิกได้ นิ้วเท้า
อ๋อ นิ้วเท้าใช่ไหมฮะเออ
ค่ะหลังจากกระดิกไม่ได้เลยอันนี้
คือตอนตอนที่เกิดเรื่องใหม่ๆเนี่ยตอนที่เป็นใหม่ๆนี่คือทั้งตัวนี่ไม่ได้เลย
ไม่ได้อะไรเลย ไม่ได้เลยค่ะ
ไม่ได้เลย
ไม่ได้สักอย่างเลย ได้แต่มือที่เขาถนัดข้างนี้
อ๋อ
ค่ะซีกหนึ่งอ่ะ
เออ
คือไม่ได้เลยอ่ะ คอ คอก็ยังไม่ได้เลย
อ๋อ
คอก็งอกแงกงอกแงกไม่ได้เลย เหมือนเด็กอ่อนเลยอ่ะ
อืม
ค่ะ เป็นประมาณเกือบ สามสี่เดือน
สามสี่เดือน
ค่ะ
เอ่อตอนนั้นเจ็บไหม
รู้สึกเจ็บข้างนี้ค่ะ
ข้างซ้าย
อ๋อทางซ้ายคือมีความรู้สึกเจ็บที่แขนหรือที่ขาหรือที่ตรงไหนเอ่ย
อืม
ทั้ง
ทั้งทั้งซีกเลยใช่ไหมอ๋อแล้วก็ขยับอะไรไม่ได้เลย
ทั้งแถบเลย
ใช่ค่ะ
เอ่อแล้วพอทำกายภาพมาเนี่ยส่วนเอ่อส่วนไหนที่เริ่มขยับได้ก่อน
จะเดิน จะลุก
อ๋อ
นั่งได้
เออ
นั่งได้แล้วก็คอ
เออ
นั่งได้แล้วก็เริ่มมาขา เออ ต้องนั่งได้ก่อน
อ๋อนั่งได้ก่อนแล้วก็เริ่มมาเริ่มมาเดินได้
เริ่มเริ่มมาเดินได้
เริ่มมาขยับตอนนี้ขาเดินได้ละอ่าแล้วก็มือก็เริ่มขยับได้คล่องหรือยัง
มือก็มือก็ยกได้ ยกสิ ยกสิ
โอเคโอเคเออดีละแล้วข้างข้างนี้ก็เหมือนกันเหมือนกันไหม
อืม อืม ยกได้ ข้างนี้ อันนี้ธรรมดาอันนี้มันยกได้อยู่แล้ว
ข้างนี้ธรรมดา
อ๋อทางนี้ธรรมดาก็คือเออคือหลักๆคือจะเป็นข้างซ้ายอ่ะใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ใช่
อ๋อแล้วคุณหมอบอกไหมว่าต้องทำอีกอีกนานเท่าไหร่
ไม่บอกค่ะเขาบอกว่าอยู่ที่ตัวเราเอง
ไม่บอกแต่ก็อยู่ที่เราอืม
อ๋อโอเค
ต้องใช้เวลาอยู่ที่ตัวเราเอง
ใช้เวลาเออ
ว่าเราจะขยันมากน้อยแค่ไหน
อ่าแล้ว
จริงๆอ่ะ ถ้าเกิดเขาอ่ะทำตั้งแต่แรกๆอ่ะ หนูไม่ค่อยรู้เรื่องไง
อ่า อ่า
ตัวยายเองอ่ะไม่ค่อยรู้เรื่อง เรื่องกายภาพ เรื่องอะไรอย่างเงี้ย มาก็เหมือน
อ่า
เหมือน เหมือนแบบทำนิดๆหน่อยๆของเราที่เราเป็นอะไรอย่างเงี้ย
อืม ฮะ
ธรรมดาน่ะ ถ้าหกเดือนแรกอ่ะ ถ้าเกิดเขามีแบบมีคนมากายภาพเขาตั้งแต่หกเดือนแรก เขาอาจจะแข็งแรงกว่านี้ก็ได้
อ่า อ๋อไม่เป็นไรหรอกอืม
แต่นี่ก็แปดเก้าเดือนแล้วที่เขาพอ
อ่า
พอได้
โอ้แต่มาขนาดนี้ได้ก็ก็คือมันเราเห็นพัฒนาการอยู่แล้วเออ
<chuckles> ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ หมอเขาก็บอกว่าใช้เวลาแล้วก็อยู่ที่ตัวเขาด้วยว่าจะขยันแค่ไหน
ก็ไม่ต้องไป ไม่ต้องไปคิดย้อนหลังอะไร ใช่ ใช่แล้วเราขยันไหม
ขยันค่ะ
เออ <laughs> ขยันบ้างขี้เกียจบ้างนิดนึงเออแต่ก็ดีแล้วก็คือเนี่ยแหละมันเพราะเราเห็นผลไงเพราะฉะนั้นเราเราต้องไม่ท้อท้อท้อถอยนะเออเรา
ใช่ค่ะ
ค่ะ
ต้องทำต่อไปเรื่อยๆแหละเออ
ค่ะ
แล้วเห็นว่าแต่ก่อนก็แบบมีเล่นออกกำลังกายมีเล่นกีฬา
มีค่ะ
มีค่ะ
เป็นนักเป็นนักกีฬาด้วยเหรอ
เป็นนักกีฬาโรงเรียนค่ะ
ใช่นี่ไง
อ๋อ
เขาได้นี่มา
กีฬาอะไรครับ
เออแชร์บอลค่ะแล้วก็มีอีกเยอะค่ะ
คือคือเล่นหลายอย่างเลย
เล่นหลาย
ใช่ค่ะ
ไม่แล้วเหรียญ
อย่าง
แต่ว่าหลักๆเป็นแชร์บอล
อยากมีอะไรที่อยากจะบอกเนี่ยพวกพี่พี่ลุงลุงป้าป้าอะไรที่เขาฝากของฝากอะไรมาให้อ่ะ
หนูขอบคุณมากๆนะคะ
อืมเออ
หนูจะขยันหนูจะตั้งใจทำให้หายไวๆค่ะ
อ่าเยี่ยมมากเยี่ยมมากแล้วก็เดี๋ยวครั้งหน้าเอาหนังสือภาษาจีนมามีคนถามมาเยอะเลยหนังสือภาษาจีนเอาแบบขั้นต้นหรือเอาแบบขั้นกลาง
ระดับกลางค่ะ
ระดับกลางนะก็คือไหนลอง
ค่ะ
sample หน่อยได้ไหมพูดพูดสักนิดนึง
สวัสดีด้วย
สวัสดีอะไรเงี้ย
สวัสดีได้ไหม
เออ
อืม
你好，你叫什么名字？
นี่ค่ะ อ่า我叫บิว <laughs> นั่นนี่นะนี่นี่เจ้าสมมิงนะ
<laughs>
我叫吉达。
เนี่ยเจ้าเจ้าดีดาโอเคนะ
อ่านมากก็ไม่ได้ปวดหัว
อ๋อเหรอ
ค่ะก็จะปวดหัวเพราะว่าหมอเขาบอกว่า
อ๋อ
อ่า ยังไม่ได้ปิดกะโหลกมา อาจจะมีลมหรือดันทำให้ปวดหัวได้
อ๋อ
ร้อนก็ทำให้ปวดหัวได้อะไร ร้อยหนึ่งก็มีสักสิบเปอร์เซ็นต์ที่ที่จะเกิดอาการ
อืม อืมอ่า
แล้วสายตาเขามันใช้ไม่ค่อยได้มาก
อ่า
ข้างนี้เขาจะมอง มองไม่ค่อยทัน
อ๋ออ่ะแล้วถ้าฟังล่ะ
ฮะ
ข้างนี้เป็นภาพซ้อนค่ะ
อืม ข้างนี้มันจะเป็นภาพซ้อน
ข้างข้างไหนข้างข้างขวา
ข้างข้าง
ข้าง ข้าง ข้างขวาที่เขา
ข้างขวาค่ะ
ข้างขวาอ่าอ่า
ถนัดเนี่ย ข้างเนี้ยที่เขาผ่ามา มันจะเป็นภาพซ้อนเกี่ยวกับดวง
อ่า อ่า
อันนี้ อันนี้ใช้ได้
อ่าแล้วแล้วถ้าเกิดเราฟังเออสมมติเราคุณยายเปิดทีวีหรือเปิดอะไร
เขาไม่ค่อยดูอ่ะ
เออแต่ไม่แต่แต่ฟังได้คือฟัง
ได้ค่ะได้ฟัง
ฟังแล้วไม่ไม่ปวดหัวใช่ไหมฟังนานๆไปไม่ปวดหัว
ไม่ค่ะ
ไม่ใช่ไหม อืมอ่ะอย่างนี้ถ้าสมมติเรามีหนังสือเสียงมาเนอะ
ฟังได้ ได้
หนังสือเสียงหนังสือความรู้หนังสือสาระเนี่ยมาแล้วก็เปิด
อันเนี้ยได้
ได้
ฟังนอนฟังอะไรเงี้ยไปได้เรื่อยๆเนาะดีมากวันนี้ก็ทุกคนดีใจพวกพี่ๆก็ดีใจที่ได้กลับมาแล้วก็ได้เห็นเราดีขึ้นเนาะ
ดีใจค่ะ หนูก็ดีใจด้วยที่ได้ช่วยมาเยอะแยะขนาดนี้
อืม ใช่ตอนนี้ที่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 นอนที่เดินก็อาจจะน้อยลงนะเพราะว่าต้องมาวางของโอเคครับผมก็ขอบคุณมากเลยเดี๋ยวไว้จะมาเยี่ยมใหม่เนาะไว้จะมาเยี่ยมใหม่
โอ้ ค่ะขอบคุณมากๆค่ะขอบคุณมากๆ ขอบคุณมากๆค่ะ
อ่าแล้วไว้เจอกันใหม่เนาะ
ค่ะค่ะ
ขอบคุณค่ะ